เก็บผักหวาน เก็บตอนแรง
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อจักกกผักหวานนะก็มีจักละฮัก โอ้
โอ้
อย่าเอ็ดเป็นแห้งหลายเด้อ
โอ้ ผักหวานผักหวานก็ผักหวานก็สูงสูง ได้ปีนขึ้นมาเอา เก็บนั่นละอีแม่เอามันบ่นี่ฮะ เอามันบ่
เออลิดลิดลิดเอาเลยเบิ่งแด่ใบ
โอ้คุบบลุบบลุบลงเนาะ
ใบแก่มันก็คุบรูปรูปอยู่ยังกอ้งเสือกไปถือคนเบิ่งแต่ตีนคน
โอ อืม
เอาให้มันเพศเอาให้มันเบิดเลย
อืมเพนเลย โอ
เอาให้มันหม้ดคุยอด
พัดพัดพัดเบอร์รุ่นใหม่เด้อ
ไปจับเอ๊ะเพลตะกานะจับงามันหา
โอ้ยกูคนมีเคยเนาะ คนไม่เคยเก็บของหวานเนาะ คนไม่เก็บของหวานกับจับตัวที่ตัวแดงเลย
เอาตัวเออเอาตัวสูงมันตัวมันยาวนั่นล่ะเอาแบบตัวมันยาวนั่นล่ะ
โอ้ยง่ายเลยเนาะ
เอาให้หมดเลย
อืม เอาให้หมดเอาคือเอาเฮอร์เบิร์นเมิร์ดเป็นเถื่อ
อย่าให้เหลือหักเลย
เอาเลยเนาะ
นั่งเลยอยู่ไอ้ก้านนึงฮะแล้วเถงปูมือ
การนี้ อันนี้ก็เอาเนาะ
เอาให้มันเบิดจากว่าให้มันโป้ง
โอ้นี่ก็เอา เออมันโป่งเลย
เห็นบอกมันโป้งชุบลุบอยู่แล้วฮะแป๊บเดียวฮะ
แม่นเหรอ
เออข้างล่างดีที่เอาไปแล้วฮะ
โอ้ โอ้ ตัวนี้การนี่ก็เอาเนาะ
เออ
เอามัดเลยเนาะ
ถ้าไม่เอาห้าวบ่ปิดมันก็บ่โป้ง
อ๋อมีปิดกับมีโป้ง
อืม
โอ้เคล็ดลับเด้อครับเด้อ มีปิดกับมีโป้ง อืม เอาหมดเลยเนาะ
น่ะเบิดเลยบ่ต้องจงไว้ จงไว้มันก็เป็น ใบแก่เป็นงาแก่แล้วมันก็บ่โป้งบาดนี่มันบ่ถอ้น
เป็นเบอร์แก้มัน โอ อย่างนี้เองเนาะ
บ่ถอนยอด
โอ้เคล็ดลับเนาะ
เออ
แบบนี้ล่ะ บางคนพาโอ้ยยาแต่มีงาม
เออ
ย่านแต่มีงามเพราะว่า
เด็ดเอาให้มันเบิดเลย
เมื่อแล้ว
หนาวลงมาหนาวแต่ปลายหนาวแต่งาแต่เทิงพี่มันจัง บ่ย้านมันรีด
อย่างงามมันค้างอีกแล้วเว้ย
เออมันบ่ฮักดอกคะแนนพระเอ็ดให้มันเป็น
โอ้ เบอร์แก้มันรูดรูดได้บ่
มันยังละล่น
มันยังร่นเอง
อืม
โอ้
เดี๋ยวมันจะล่นเองมัน คุลงหึดๆเลยแหละมื้ออื่นมื้อนี้มันก็คุเบิดแหละนะ
โอ้มันละคุเนาะ โอ้ เป็นการเขาเอิ้นมันนี่แบบว่าทำสาวให้มันใหม่มันเนาะ
อืม อืม
ให้มันไม่มันงอกขึ้นมาใหม่
โอ้ยตายตายตายเธอหยุดตารางพี่ละตายก่อน
โอ้คัดคอเด้อผู้ค้าเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยคัดคอเด็ก โอ้เจ็บผักหวาน เจ็บผักหวานม้วนม้วนพี่น้อง เจ็บผักหวานม้วนม้วน
เดี๋ยวผู้ไปแห่งสูงกว่านี้
ได้ได้ได้บีบขึ้นไปวะ
เออขึ้นต้นมันแล้วก็ขึ้นต้นไม้อีก
อื
ถ้ามีต้นไม้ข้างๆเขาก็ขึ้นอยู่ต้นไม้ยื้อเอา
เอาเอานั้นสิ
อืม
โอ้
มันสูงกว่านี้เด้อ
มันสุกก็มีเนาะ
เจ้าเขาก็ไปตกกกพวานตายแหละเนาะ
แล้วก็หวานตาย
อืม
โอ้ยปวดแล้ว โอ้ยกินของสูง อาหารสูงของแท้ อืม อาหารสูงของแท้ นี่ก็ล้มลงไปเดียวเนาะ
อืม
เซฟมาเลยเนาะนี่ก็ดี โอ้ยยังเซฟโอ้ตัวผู้ค้าผู้ค้ายังมี
ผู้ดีแซ่บและซ้ำนี่ฮะ
มัน กำลังมันมันมันบอก
มันมัน
โอ้ ถ้าอ่อนเกินไปมันก็ดีแซ่บเนาะ
อืม
มันมาแล้วแต่เตาอยู่ มาแล้วแต่เตา อันนี้มีมีอันนี้ ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่ มาแล้วแต่เตา อืม โอ้พี่น้องโอ้สิดามีไลฟ์สดลงไอ้ TikTok มีไลฟ์สดลง TikTok แต่ไลฟ์สดลง TikTok เสร็จ ของโมแรกนะ มีไลฟ์สดลง TikTok
บ่แขนเชาะนี่ก็แม่นนี่ มันเขียวแล้ว
โอเคแล้ววะ
อืม
มันเศร้าเลยเนาะ
ปิดเอาให้หมดทุกก้านทุกใบ
ทุกการทุกใบเนาะ
เวลามันป่งมันคือเดี๋ยวก็ถอน นี่นี่งานี่
อันนี้ โอ้
จุ่มเขียวๆมันปิดเอาให้เบิด
อืมเขียวๆเอาให้หมด เขียวๆเอาให้หมดนะครับ เขียวๆคนนี้เอาให้หมดนะครับ
เดินผ้าอันนี้
อันนี้ฮะ
บ่แม่นตัวเทิง
อันนี้
เออ
เอา โอ้ยเดี๋ยว
สักก็มีว่าเอาออกให้เบิดแล้ว
เอาเบิร์ด
เอาออกบ่เบิดมันก็บ่ป้อง
โอ้ เอาเอาขึ้นมาให้ยังได้โป่งขึ้นมาไหม
อืม
อืม เรื่องของเรื่องมัน อย่างนี้เหรอเนาะ โอ้เสียดายมีไลฟ์สดลงใน TikTok ด้วย เจ้าข้าเจ้าข้าเอ้ยมาเก็บผักหวานเจ้าข้าเอ้ย เก็บผักหวานต่อหัวค้ำ ต่อหัวแรง
เอาไว้ชุ่มน่ะ
เอาไว้ก่อนเนาะมันยังอ่อนอยู่ เอาส้มเขียวๆเนาะ ตัวเยอะ ส้มเขียวๆ ส้มเขียวเขียว หอมหอมระเบ้อ
เด้อ
กลิ่นมันฮะ
ของสดๆเนาะอันนี้
สดหอมหอม โอ้ยทางกินพี่น้องเอ้ยแกงผักหวาน ขับซื้อตลาดกับแพงละแพง ผักหวานเข้ามาอ้อ
เอาขากล้องมาตั้งหลุดดีกว่าขากล้องตัวนี้เสือ เออ
มือถือดิ มือถือ อืม พี่น้องเก็บผักหวานพี่น้อง เก็บผักหวานพี่น้อง ม้วนกรุ๊บ ไม่มีซอยยาก
บ้าชาเต็มกระต่ายแล้ว
จะเต็มกระตากับเบิ้ง แป๊บเดียว แป๊บเดียวเราเต็มกระตากับเบิ้ง อ่าทุด ทุด คำว่าทุดก็คือดึงนะครับ <laughs> คำว่าทุดก็คือดึงนะครับ ทุด หรือทก
อืม
ทุดหรือทก ทางกินเหมือนนี่เสือแทะมาไม่เสือ ภาษาพูดไทยจะมีคำว่าเสือนะครับ
ขอเวลาแป๊บเด้อจ้า
เป็นคำลงท้าย
ขอเวลาแป๊บค่ะ
<laughs>
ขอเวลานอกค่ะ
พอเป็นงานนอก
ขากล้องไม่ไหว ขากล้อง อยู่ไหน ขากล้องไม่ไหวค่ะ อ้าว อยู่ไหนขากล้องโอ้ อยู่ในตะกร้า อ่ะจังน้อยก็ได้ จังน้อยก็ได้ แปดไอ้แปดนาทีเดี๋ยว
สิบนาทีก็ได้คลิปยาวก็ได้ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ขอให้ดูให้คนดูให้
อ่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว
ฮัลโหล วิว ฮัลโหล เครื่องบินจากสกลนคร
<laughs> ไปนำแน่บ่
เออไปไปกันแน่วิว ฮัลโหล
<laughs>
เครื่องบินไปตะโกน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละคือการ ปีนขึ้นไปเก็บไอ้ยอดผักหวานนะคะ ขึ้นไปเก็บยอดผักหวานสูงมากค่ะ ขึ้นไปอยู่ใน หลักรั้ว ไปอยู่ในหัวหลักหัวพี่น้อง
เสารั้ว
เอาบันไดขึ้นไปสามสี่ขั้น ผู้ใดได้ไป
อันนี้มันอันนี้มันแก่หมดแล้วนะเอาไหมนี่
เอาเลย ปิดให้หมดเลย
อ๋อปิดให้หมด
ผู้ใดเด้ผ่าเฮ็ดอันบันไดไอ้สามสี่ขั้นอันนั้นเนาะ
<laughs> ไม่มีใครนอกจากคุณยายคำผิง ไม่มีใครทำนอกจากคุณยายคำผิงทำ
<laughs>
อำเภอแดงก็มีใครทำนอกจากคุณยายคำผิงทำ
<laughs>
อืม
โย้ย
มีแต่คุณยายคำถิ่นทำ คนอื่นเขาไม่ทำกัน
<laughs> พี่น้องไอ้ผู้เดียวถือสองกล้อง
ถือสองเครื่อง
<laughs> ความไม่พร้อม
โทรศัพท์โอ้โหโอ้โห จะตกเลยบุคาเอ้ย
ความไม่พร้อมละเฮ็ดแล้วบอก
พาลงเลยผู้ชาย
มันชูโพดพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดอะไรเนาะสิให้มันเตี้ยนี่เนาะ
ตัดทิ้ง
เพื่อนๆเอ้ยตัดครึ่งหนึ่งบ
ตัดค่รึ่งนึง สูงโพดเลย
ผัดเสียดายจะได้
ที่ด่าอะไร
เสียดาย
ไม่เป็นไรปล่อยให้มันสูงไปเดี๋ยวเรา
เออเสียดาย
เดี๋ยวเราก็ทำบันไดขึ้นมาใหม่
เออ
ทำบันไดขึ้นมาใหม่ทำบันไดขึ้น
เอาเพียงไอ้รั้วนะเนาะแล้วก็ตีไม้ใส่
ใช่แล้ว
จ้าขอบคุณค่ะแค่นี้ละค่ะ
หมดหรือยังเนี่ยคุณมี
ได้แล้ว
หมดหรือยังนี่
เอาหมดก็คือเบิดแหละเนาะ
หมดหรือยัง หมด
<coughs>
หมดหรือยังนี่
ว่าจังซั้นล่ะ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
นี่เด้งานี้เด้งาเด้มาใส่เหินนี่ตัวนี้อยู่ใต้นี่เออ
นี่เหรอ
เออ
โอ้ยมันแก่แล้ว
แก้กระปิดโลด แกงแท้ยิ่งแซ่บ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
รู้สึกว่าจะมีกลิ่นแปลกๆลอยมา
อืม
<laughs> กลิ่นอันหอมหวนลอยมา โอ้ย
บัดนี้ก็เบิ่งเอาแล้วมันป่ง
โป่งไหมเนาะ
อืม
แกะขยะขึ้นมาไหมเนาะ อันนี้อยู่ตั้งกินแล้วนี้เสอะ
มันก็ขาวเจือกเพือกอยู่แล้วได้เก็บได้ตองเพิ่นนะ
อยู่ตั้งกินแล้วนี้เสอะ หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังยอดไหนเอ่ย
หมดแล้วหมดแล้วลงไปเลย
ยังอยู่หนึ่งยอด
ไอ้ข้างบนนี่เด้ตัวหยอดถึงนี่ข้างหลังนี่
ไหน
ข้างหลังต้นนี่
หืออ๋อ
หักหักหัก
โอ้ มันหักเลยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ อ๋อต้องเก็บอย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อ ต้องเก็บแบบนี้เหรอ
ข้างบนนะหักเลยนะหักครึ่งนึงเอา
หักยังไง
หักครึ่งนึง
หักตรงนี้เหรอ
ไต่มือลงมาพี่
ตรงนี้เหรอ
ไม่
ไหน
อันนี้ขึ้นไปอีกเออ
ตรงนี้เลย
เออมันชูโพดน่ะ
อ๋อสูงเกินไป
เออ
อ๋อสูงเกินไป
ตัวนี้ก็หัก
ตรงนี้ก็หัก
ตัวนี้ตัวงาเขียวนี่
งาเขียวนี่ก็หัก
เออเอาโอเคบาดนี่
อ้ายยอดมันหักที่ได้แท้ อืม หมดหรือยังเอ่ย
คือฝนสิตกเนาะ
หมดหรือยังเอายังอยู่หนึ่ง
อ้าวหมดแล้วบาดนี่
ดอก นะครับเริ่ม
พอ
เริ่มแก่นะครับผักหวานนะครับผักหวาน
กินเบิดอยู่บ่พอ
หมดแล้วเนาะ โอเคยัง
โอเค
โอเคหรือยัง
นี่เด้อ